ที่รัฐสภาพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานข่าวกรองแห่งชาติเปิดเผยกับทีมข่าว TOPNEWS ถึงกรณีหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียุบสภาหรือลาออกจากตำแหน่งต่อไปจะเป็นเช่นไรว่าสำหรับกรณีนี้บอกได้เลยว่าภายในระยะเวลาสามเดือนจากนี้จะไม่มีการยุบสภาหรือลาออกใดๆทั้งสิ้นเพราะยังมีกฎหมายที่สำคัญหลายฉบับที่ฝ่ายค้านต้องการให้ผ่านคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกฎหมายลูกบัตรสองใบและสถานการณ์ที่จะส่งผลต่อการยุบสภายังมาไม่ถึงเช่นการอภิปรายงบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการอภิปรายไม่ไว้วางใจดังนั้นรัฐบาลอยู่ได้อย่างสบายและสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้และเมื่อถึงตอนนั้นก็มาดูกันต่อไปว่าแรงสนับสนุนของรัฐบาลจะเพิ่มมากขึ้นหรือลดลงรวมทั้งหลังจากสามเดือนไปแล้วถึงจะสามารถกำหนดแนวทางชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรเมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังใช้บัตรสองใบหรือไม่พลโทนันทเดชระบุว่าก็ยังคงใช้และมีการแก้ไขต่อไปเพราะเหลือแต่การแก้ไขกฎหมายลูกเท่านั้นและทางพรรคฝ่ายค้านก็สนับสนุนกฎหมายอันนี้
ยังไม่มีการยุบสภาหรือลาออก นะ กฎหมายสำคัญสำคัญซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องการให้ผ่านนะแก้ไข รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกฎหมายลูกบัตรสองใบ นะอันที่สองก็คือสถานการณ์ที่ จะมีการ ส่งผลต่อการยุบสภาเนี่ยยังมาไม่ถึงเช่นการอภิปรายงบประมาณของแผ่นดินปีสองห้าหกหกนะหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นอีกสามเดือนต่อไปเนี่ย รัฐบาลอยู่ได้สบายๆและสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้เราต้องตอนตอนนั้นเนี่ยนะ เราต้องไปพูดใหม่ เราจะต้องไปพูดกันต่อไปว่าเสียงสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นจะลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องรอเวลาอีกสักสามเดือนที่จะพูดตรงนี้กันใหม่สามเดือนที่ต่อไปอีกตั้งแต่นี้ต่อไปถึงสาม เดือนข้างหน้านะรับว่าไม่มีการยุบสภาหรือว่ามีการลาออกแน่นอน
เมื่อถามว่ากรณีกลุ่มคุณปลื้มชลบุรีของนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาพี่ชายนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะไปอยู่กับกลุ่มสี่กุมารนั้นพลโทนันทเดชระบุว่าสำหรับกรณีนี้มีความเป็นไปได้เนื่องจากเข้ามาพร้อมกันระหว่างนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตกุนซือเศรษฐกิจทั้งรัฐบาลไทยรักไทยและรัฐบาลพลังประชารัฐและนายสนธิรัตน์สิทธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานฉะนั้น การออกไปน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อีกทั้งพรรคของจังหวัดชลบุรีก็ยังมีปัญหาการแข่งขันกับกลุ่มของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานดังนั้นการจะอยู่พรรคเดียวกันก็อาจจะไม่ค่อยดีนักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตนเชื่อว่ากลุ่มของคุณปลื้มก็จะยังคงเลือกอยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อไปหรือหากไปร่วมกับกลุ่มสี่กุมารคือพรรคสร้างอนาคตไทยก็ต้องมีการประกาศชัดเจนว่าจะเข้าร่วมกับรัฐบาลซึ่งพรรคสี่กุมารไม่จำเป็นต้องเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแต่เสนอชื่อนายสมคิดก็ได้เมื่อถามว่ากรณีพรรคสร้างอนาคตไทยจะทำให้เสถียรภาพของพรรคอื่นๆสั่นคลอนหรือไม่นั้นพลโทนันทเดชมองว่าไม่ทำให้สั่นคลอนแต่จะเพิ่มพรรคที่แย่งชิงคะแนนเสียงในส่วนเดียวกันเพิ่มอีกเป็นการตัดเสียงกันเองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งในสมัยก่อนจะมีการแย่งเสียงจำนวนสี่พรรคคือพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือพรรคกล้าและพรรคสร้างอนาคตไทย เมื่อถามว่าใครจะมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่นั้นพลโทนันทเดชระบุว่าสำหรับคนที่จะมานั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเหมาะสมหลายคนซึ่งแต่ละคนก็มีความสำคัญเนื่องจากเป็นแกนนำของพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในทางกลับกันอาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี เอส คนปัจจุบันก็เป็นได้เพราะมีแนวทางการทำงานที่ชัดเจนที่สุดเมื่อถามว่าบุคคลที่จะมานั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนั้นพลโทนันทเดชระบุว่าง่ายๆขอแค่เป็นคนกว้างขวางใจถึงมีเงินและจะต้องขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้ใหญ่ภายในพรรคด้วย
คนที่มานั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็จะต้องเป็นส มันก็มีอยู่หลายคนนะนะอันอันนี้อันนี้ก็บอกไม่ได้นะมีทั้งคุณสุชาติ มีทั้งคุณสมศักดิ์นะมีทั้งคุณสุริยะซึ่งทั้งทั้งสามคนนี่ก็เป็นแกนนำกลุ่มสำคัญสำคัญอยู่ใน พรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องดูว่าใครจะเข้ามา ไม่แน่อาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี ก็ได้ ชัยวุฒินะ เพราะว่า แนวทางการแนวทางการทำงานที่ชัดเจนที่สุดนะคุณชัยวุฒินายชัดเจนที่สุดก็ต้องมีสมบัติเป็นคนกว้างขวางใจถึงมีตังค์
ค่ะ
แค่นั้นนะ